ก็ยังมีงานอันเป็นมงคลสำหรับครอบครัวยกบุญญาธิการอีกนะคะ คือบวชนะคะได้บวชหลานชายนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เอาทีละเรื่องนะคะเพราะว่ามีหลายเรื่องนะคะเอาทีละเรื่อง ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ท่านนายกไก่วันนี้ท่านไม่ได้มาด้วยตนเองนะคะแล้วท่านชาลีก็บอกว่าดิฉันก็จะเป็นคนบางสวนไปแล้วจริงๆดิฉันมาตำบลบางสวนก็ก็บ่อยนะคะถ้ามีงานใดๆจะไม่ค่อยเคยขาดค่ะ ตัวแทนก็จะมีน้อยค่ะก็ส่วนใหญ่ถ้าท่านนายกไม่มาดิฉันก็มานะคะ ก็วันนี้นะคะซึ่งเป็นวัน เกษียณเกษียณอายุราชการในตำแหน่งกำนันและผู้ใหญ่บ้านของท่าน มนชัยยกบุญญาธิการ จริงๆแล้ววันนี้เป็นวันที่ท่านทำงานมาตลอดจนอายุครบหกสิบปีเป็นเพียง ส่วนหนึ่งของ ระบบราชการ แต่จริงๆแล้วท่านก็ยังคงต้อง ทำงานเพื่อท้องถิ่นเพื่อชุมชนอีกต่อไปเพราะจากที่ฟัง ท่านพิธีกรได้กล่าว ถึง แม้แต่ตอนที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่และหลังจากนี้ต่อไปก็ยังจะต้อง เอ่อ ทำต่อไป ไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองค่ะแต่ทำเพื่อท้องถิ่นของเรา เพื่อชุมชนของเราในตำบลบางสวนซึ่งบอกได้เลยว่าเราจะหา บุคลากรบุคคล ที่เสียสละแล้วเห็นความสำคัญนะคะและมีจิตใจที่เป็นกุศลใจบุญนะคะเห็นประโยชน์ของพวกเราเป็นส่วนใหญ่นะคะ โดยไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะใช้เท่าไหร่จะหมดเท่าไหร่ จริงๆแล้วคนเรานะคะทุกวันนี้ ความสุขของพวกเรานั้น ไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะต้องมีมากหรือมีน้อยแต่อยู่ที่พวกเรามีความสุขอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองค่ะอันนี้ท่านกำนันก็ได้ปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างนะคะว่าท่านเป็นกำนันที่ มีแต่จิตใจที่เป็นกุศลนะคะมีความเอื้อเฟื้อแผ่แผ่นึกถึง สิ่งที่เป็นความจำเป็นสำหรับท้องถิ่นและชุมชน ท่านก็ใครๆก็อยากจะนึกถึงตัวเองค่ะแต่พอถึงวันหนึ่งนะคะอย่างกำนันนี่ถือว่า ได้ปฏิบัติตรงนี้ซึ่งน้อยคนนักที่จะ อาจจะไม่ได้คิดหรืออาจจะคิดแต่ยังไม่ได้ทำซึ่งท่านกำนันก็ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องขอ ชื่นชมนะคะว่าไม่ใช่กำนันจะมาทำเมื่อตอนจะเกษียณไม่ใช่ค่ะทำมาก่อนหน้านั้นแล้วแล้วก็คงจะทำต่อไปอันนี้ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะแล้วก็เกษียณอายุราชการก็จริง แต่ความสุขของเรามีมาทุกวันทุกวันทุกวัน ความสุขอะไรไม่เท่ากับว่า เราจะเห็นทุกคนในครอบครัวของเรานั้นมีความสุข ตื่นมา ครบทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวหรือญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขแล้วค่ะก็อันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ ทำให้เรานั้นจะมีความสุขตลอดไปนะคะ และในวันนี้นะคะก็เป็นการฉลองวันเกิดวันคล้ายวันเกิดซึ่ง ครอบครัวยกบุญญาธิการทั้งสามท่านเลยนะคะวันนี้ เกิดในเดือนเดียวกันนะคะ เมื่อทำงานแล้วจัดงานแล้วก็ จัดพร้อมๆกันนะคะและก็เป็นอันว่าวันนี้ครอบครัวยกบุญญาธิการนั้นฉลองในวันคล้ายวันเกิดพร้อมกันนะคะก็นับได้ว่าทุกๆคนในครอบครัวของแต่ละท่านก็คงจะต้องมีแต่ความสุขนะคะ นะคะคิดสิ่งใดก็ให้สมมาตรปรารถนานะคะ นะคะและอีกสิ่งหนึ่งก็คือ ในวันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะจะมีการ
ใช่ครับ
บวช แหมก็เล่นท่านเล่นทำทุกๆอย่างเลย cover ไปหมดเลยเมื่อเช้า ก็ ทำบุญ
เปิด
มอบ
กศน
เอ่อเอ่อกศน
ตำบล
นะคะซึ่งก็โอ้โห ทำสองวันเลยค่ะซึ่งไม่ไม่ใช่เล็กไม่ใช่งานเล็กๆนะคะแต่เป็นงานที่ท่านมีความตั้งใจแล้วพวกเราที่มาอยู่ในวันนี้ ก็ไม่ใช่อื่นไกล เป็นทั้ง ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ต่างก็มาด้วยใจรักมาด้วยความรักนะคะซึ่งขอบอกเลยว่า ดิฉันก็มาด้วยความเต็มใจมาด้วยความรักท่าน ชาลีบอกว่าคราวที่แล้วบวชลูกชายท่านดิฉันรำไปกี่รอบ
<laughs>
ดิฉันก็ไม่เคยไปรำหน้าหน้าใครนะคะเพราะสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีนะคะแต่ด้วยความรักค่ะก็ไปค่ะอย่างน้อยสองรอบค่ะ สองรอบนะคะ
พรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ด้วย
ซึ่งสัมผัสมาแล้วค่ะสัมผัสมาแล้วนะคะก็ อยากจะบอกได้เลยว่างานนี้เป็นงานที่ ไม่ต้องใหญ่แต่เป็นงานที่มีแต่ความอบอุ่นมีแต่ความรักมีแต่ความชื่นชมยินดี นะคะดิฉันเองก็อยากจะกล่าวอะไรที่มันมากไปกว่านี้ ก็เดี๋ยวจะท่านก็จะรู้เอ้ยคุณนานี่พูดมากไปหรือเปล่าแต่บอกตรงๆนะคะพูดจากใจค่ะพูดจากใจจริงนะคะก็บอกได้เลยว่า มีความสุขแล้วก็พร้อมไปกับท่านกำนันและครอบครัวโดยเฉพาะคุณภรรยาและคุณธิดานะคะซึ่ง ทำอะไรก็แล้วแต่ทั้งครอบครัวนะคะคิดคนเดียวไม่ได้ค่ะมันต้องเป็นไปทั้งครอบครัวไม่ว่าจะสามีหรือภรรยาเพราะฉะนั้นกำลังหลักสำคัญของท่านกำนันมนชัยก็คือภรรยาคือคุณธิดานะคะและก็ยังมีลูกๆนะคะมีญาติพี่น้องนะคะที่ เป็นขวัญเป็นกำลังใจร่วมไม้ร่วมมือทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะสำเร็จผลสำเร็จได้ดังใจหวังทุกประการ แล้วก็ยัง ได้บอกบอกก็เลยว่า ต้องอนุโมทนาบุญกับหลายๆท่านนะคะที่มีจิตใจที่เป็นกุศลโดยเฉพาะคุณอะไรคุณป้าแก้ว
มาป้าป้าแก้วป้าแก้ว
คุณเนี่ย คุณป้าแก้วนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ นะคะท่านก็มีจิตใจที่ เป็นกุศลรักบ้านเกิดรักท้องถิ่นค่ะแล้วก็สนับสนุนงานทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นงานวัดโรงเรียนหรือส่วนอื่นส่วนใดก็จะสำเร็จลงได้เพราะว่า ความร่วมไม้ร่วมมือและก็กำลังนะจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างท่านกำนันมนชัยและครอบครัวในวันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ของตำบลบางสวนนะคะ และในท้ายโอกาสนี้นะคะดิฉัน ก็จะขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก บุญบารมีองค์หลวงพ่อพระพุทธโสธรนะคะหลวงพ่อเหลือที่พวกเราเคารพรักนับถือโปรดจงช่วยดลบันดาลประทานพรให้ คุณมนชัยกำนันมนชัยยกบุญญาธิการและครอบครัวและผู้ที่เกิดในเดือนเกิดนี้นะคะอีกสองท่านนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จนะคะความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะและก็ขอให้ ยืนหยัดนะคะเป็นกำลังเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลบางสวนเป็นแบบอย่างเป็นหลายๆอย่างที่พวกเรานะคะต้องดูท่านค่ะ นะคะเป็นตัวอย่างนะคะและสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านซึ่งเป็นทั้งญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพ้องน้องพี่ที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงประกอบกิจการใดๆก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเช่นเดียวกันค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะและมีความสุขมากๆค่ะ